ครับ สวัสดีครับ ผมชาวเลอร์จาก Lutiva นะครับ เราเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากดอกดาวเรืองนะครับผม ครับ ทุกวันนี้นะครับปัญหาสายตาของคนวัยทำงานนะครับเจอปัญหาเรื่องตา ปัญหาสายตาของคนวัยทำงานเนี่ยเจอมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณมองหน้าคนที่คุณรักไม่ชัดเจนอีกต่อไป คุณจะรู้สึกอย่างไรนะครับ ซึ่งกว่า สามสิบกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มเจอปัญหาตาล้าจากการจ้องหน้าจอเป็นเวลานานนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะครับ นอกเหนือจากที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราต่ำแล้วต่ำลงแล้วเนี่ยนะครับ ยังสูญเสียรายได้นะครับจากเศรษฐกิจเนี่ยประมาณ สี่แสนล้านดอลลาร์ต่อปี Lutiva จึงถือกำเนิดขึ้นมานะครับ เพื่อ save ดวงตาของเราให้อยู่กับเราไปนานๆครับผม ปัญหาดังกล่าวนะครับ เกิดมาจากการที่ดวงตาของเรารับแสงสีฟ้าเป็นเวลานานทำให้ดวงตานะครับสูญเสียสารลูทีนลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสารลูทีนนี้เองไม่สามารถสร้างขึ้นทดแทนได้จำเป็นจะต้องรับประทานเข้าไปเท่านั้น และจากการที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกค้าของเรา เราพบว่าลูกค้าของเราเริ่มมีปัญหาทางด้านสายตา และเริ่มดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น โดยในแต่ละวันเอง ลูกค้าจำเป็นจะต้องทานอาหารเสริมหรือวิตามินหลายๆเม็ดหลายๆหลายๆตัวนะครับ ซึ่งทำให้ชีวิตของเขายุ่งยาก และก็บางตัวเองก็ไม่ส่งผลดีนะครับ เราจึงเห็นโอกาสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ โดยนะครับสารลูทีนนะครับสามารถพบได้ในอาหารทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นไข่แดง ผักโขม หรือบรอกโคลีแต่เราพบว่าในดอกดาวเรืองนั้นมีสารเหล่านี้มากที่สุด เราจึงได้ทำการศึกษาวิธีการสกัดต่างๆ โดยหนึ่งในหนึ่งในวิธีที่เราเลือกก็คือการสกัดด้วยจุลินทรีย์โปรไบโอติก ซึ่งวิธีการนี้เองนะครับเป็นวิธีการที่ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีในกระบวนการผลิตเลย โดยเราเลือกใช้ดอกดาวเรืองปลอดสารเคมีของไทย และเป็นสายพันธุ์เฉพาะที่ปลูกโดยเกษตรกรในเครือข่ายของเรา และใช้จุลินทรีย์สายพันธุ์ดีที่มีส่วนช่วยในการลดการอักเสบของของร่างกาย และช่วยในการดูดซึม มาเป็นวัตถุดิบหลักในกระบวนการผลิตของเราครับ จนได้ออกมาเป็น Lutiva ลูทีน Vision Drink ที่อุดมไปด้วยสารลูทีนที่เพียงพอในแต่ละวัน ทั้งยังมีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่ช่วยในการบำรุงสายตาและลำไส้ไปพร้อมกัน ตอบโจทย์กับ ไอ เอ็กซิ ที่ว่าการมีสุขภาพลำไส้ที่ดี ส่งผลให้ดวงตาของเรานั้นดีตามไปด้วย นะครับ ความแตกต่างของเรากับแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดก็คือคำคำว่า Gut Eye Exit ครับ เพราะสุขภาพลำไส้ส่งผลโดยตรงต่อดวงตา เมื่อลำไส้ของเราเมื่อจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะครับ มีสุขภาพดีแล้วนะครับ จะช่วยลดการอักเสบ และช่วยในการดูดซึมสารต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงสารลูทีนนี้เองด้วยเหมือนกัน สามารถนำไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ดวงตาของเรานั้นดีตามไปด้วย ด้วยเหตุนี้เองทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นแบรนด์แรก เป็นเครื่องดื่มแบรนด์แรกที่ดูแลทั้งสายตาและลำไส้ไปพร้อมกันครับ โดยมูลค่าตลาดนะครับของของอาหารเสริม ที่บำรุงสายตาในประเทศไทยนะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ สองพัน ล้านบาทนะครับ และมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีนะครับ เราเองมองเห็นแล้วว่าเราจะเจาะเข้าไปในตลาดกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มลูกค้าหลักของเราคือกลุ่มคนวัยทำงาน กลุ่มที่ทำงานกับหน้าจอ และก็กลุ่มที่รักสุขภาพนะครับ โดยในตอนนี้เองนะครับเรามีช่องทางการขายทั้งขายหน้าร้าน ช่องทางออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการออกบูธตามงานแสดงสินค้าต่างๆ รวมถึงฝากขายตามร้านค้าต่างๆ ทั่วประเทศ นะครับในช่วงแรกนะครับเรามีผลตอบรับจากลูกค้าที่ดีมากๆนะครับ เรามีการขายใน สอง รูปแบบด้วยกัน คือ หนึ่ง เราขายด้วยเป็นแบบแพ็คหนึ่งกล่องสำหรับทดลองดื่มในในหนึ่งสัปดาห์ และอีกสองก็คือเราขายเป็นแพ็คสี่กล่องนะครับเพื่อให้มีการทานต่อเนื่อง และให้เห็นผลอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งผลตอบรับนะครับเราได้ผลตอบรับที่ดีมากๆ อย่างที่ได้ได้แจ้งไว้นะครับ ก็มีกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าที่ทานต่อเนื่องนะครับพบว่าอาการตาล้าลดลง มีอัตราการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง และมีผลการรีวิวจากลูกค้าในทุกๆช่องทางสูงถึง สี่จุดเจ็ด คะแนน เราคาดการรายได้ในปีนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ และมีอัตราการเติบโตอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราวางแผนการการเติบโตของเราไว้ไว้ดังนี้ครับ ในช่วง สอง ปีแรกเราจะสร้างการรับรู้ของแบรนด์นะครับ และก็เราเริ่มจะวางจำหน่ายตามร้านค้าต่างๆทั่วประเทศ จากนั้นเราจะเริ่มวางแผนในการสร้างโรงงาน เพื่อที่จะขายขยายตลาดของเราสู่ตลาดของ Modern Trade และตลาดส่งออกต่างประเทศ นะครับ ซึ่งจากแผนธุรกิจดังกล่าวนะครับ เรามั่นใจว่าแผนการเติบโตของเราสามารถทำได้ตามเป้า และจะจะสามารถแข่งขันในตลาดได้อย่างยั่งยืน ปัจจุบันเรามีทีมงานที่แข็งแกร่งนะครับ ทั้งทั้งด้านการผลิตนะครับ ที่เราเราผ่านการทำงานในบริษัทนานาชาติมา รวมถึงเรามีexpert ด้านด้านเทคโนโลยีการสกัด และเรามีอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาของเรานะครับทำให้บริษัทของเราสามารถแข่งขันได้ในในท้องตลาดอย่างแน่นอน นะครับ ปัจจุบันเรากำลังมองหานักลงทุนนะครับ มาช่วยเพิ่ม ช่วยพัฒนา ด้านการตลาด และก็ด้านการผลิตนะครับ เพื่อให้ของเราสามารถแข่งขันได้ในอนาคต สุดท้ายนี้ Lutiva ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องดื่ม แต่คือแต่คือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยของให้ดวงตาของเรามองมองภาพคนที่คุณรักได้ชัดยิ่งกว่าเดิม ขอบคุณครับ